และสิ่งแวดล้อมกลิ่นไม่เหม็นคลิกโฟกัสพลัสเก่งเรื่องฆ่าหญ้าในนาข้าวทั้งหญ้า
ครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้า ไป ส่งของที่จังหวัด หนองบัวลำพู ครับตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ ส่งของวันนี้ก็เรียบร้อยดีไม่ค่อยมีอุปสรรค ถือว่า ประสบผลสำเร็จ
ทำบ้านนะครับเดี๋ยวคุณ ไม่ครับ ตู้เย็น คุณรู้จักกัน เดี๋ยวเอาด้านนี้ ผมเดินบนไม่ได้ จากล่างผมนะ
แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเลยนะครับ ภูเรือ ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ
เก็บได้มั้ยฮะ
วันนี้ผมหลังจากส่งของเสร็จก็จะพาท่านผู้ชมมา แวะเที่ยวตรงจุดนี้นะครับ
ก็จะกินชิมดูก็ได้ว่ามันจะรสชาติเนี่ย เหมือนกันก็
อันนี้เป็นกล้วยป่าเลย ไม่ใช่กล้วยบ้าน กล้วยแดง สีมันล้ำแบบกรอบก็แต่ก็มาสีมันอ่ะ
ปีมันนะ
ล้ำกว่าปีกล้วยบ้าน กรอบ
ดูภาพมันกว้างนี่มันก็สวยนะ สวยงามมาก ดูเย็นอากาศเย็นข้างนอกอากาศเย็นมากเลยเนี่ย ไปเที่ยวที่ไหนก็มาคนเดียวถ่ายคนเดียวไม่ค่อยมีพระเอกนางเอกกับเขา เห็นของเขามีนางเอกโอ้โห สวยๆวันนี้มาดูแต่ภาพสวยๆก็พอแล้ว
เหมือนในงดน้อยงบเหมือนเฮา
ตาหมู เขาเรียกตาหมู
เป็นงานหรือดอยงุ่มจ้ะ
มันเหมือนตาหมู
ไปดูภาพมุมสูงๆกัน
เหมือนอะไรเหมือนด่านซ้ายนะ
ไปดูที่ผ่านมาอำเภออะไรอำเภอภูเรือ
เหมือนด่านซ้ายนะ มันติดชายแดนเหมือนกันนะ
ด่านซ้ายไม่ด่านมีเมืองด่านขวาน่าจะมีแต่
ติดชายแดนอ่ะติดไอ้ ลาวอ่ะ
อ่อนเดิน
โอ้นาฬิกา
พูดเหนืองามอ่ะจ๊ะ
ถ่ายเอาไปหนึ่งก่อนปะ โอ้สวยสวยสวย ยอด
โอ้เด็ดสุด
ภาพไม่ค่อยชัดเลย แดดส่อง มุมนี้
ส่งไล่แม่ งัดเพะ
หินเต่าดูครับเหมือนเต่าเต่างอยหินเต่า เหมือนจริง
ขอปิดท้ายด้วย หินเต่านะครับ
เอาลงน้ำ
ขอบคุณครับที่ติดตาม
นี่เต่าอันนี้ต่อบนดอยเต่าบนเขา เต่าบก
โดนลมกัดเซาะอะเนาะ
เหมือนแต่เลยอะ